สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องป้องปาย หลังจากที่หายไปสองมื้อ มื้อนี้ก็มาแล้วจ้า มื้อนี้ก็สิมาพบพ้อกันในครัวคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเมนูของเฮามื้อนี้ก็สิมากันแบบง่ายๆเลยจ้า มื้อนี้ก็สิมาพร้อมเมนูกะเพราไข่เยี่ยวม้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันดับแรกสิริก็สิทำการทอดไข่เยี่ยวม้าไว้ซะก่อน หลังจากนั้นก็มาปั้นบักพริกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับช่วงนี้สิริก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ในความบ่ต่อเนื่องในการลงคลิป หลังจากที่มีเวลาแล้วก็สิมาพบพ้อกันทุกมื้อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เมนูของเฮามื้อนี้เบิ่งแล้วก็อาจจะเป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ย้อนว่ามีหยังก็ใส่ลงไป หลังจากที่เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว สิริก็สิทำการผัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันดับแรกก็สิผัดบักพริกจนหอมซะก่อน หลังจากนั้นก็ใส่หมูสับของเฮาลงไป แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปจักหน่อย บาดนี้ก็ใส่ซอสสำเร็จคือเก่าหั่นล่ะจ้า หลังจากนั้นก็ตบท้ายด้วยบักถั่วแล้วก็ใบกะเพราเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้สิริสิผัดโคเลให้เพิ่นเข้ากันเลยจ้า และแล้วเมนูกะเพราไข่เยี่ยวม้าของเฮามื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็อาจจะบ่สวยปานใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ารสชาตินี่ถึงใจแน่นอน สำหรับมื้อนี้ก็มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ คลิปมื้อนี้ก็อาจจะสั้นไปจักหน่อย สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า